นี่ครับ จุดตรงเนี้ย นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าตรงไหน นะครับ หน่วยงานก็ไป แก้ไขทำอะไรหน่อยนะครับ ว่า มันจะปล่อยให้รถติด แงกขึ้นมาเงี้ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงมันมันมันไม่ได้นะครับ ไงก็ต้องหาทางระบาย มันจึงหน่อยถ้าวันนี้รถแล้วเป็นช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยวันอาทิตย์ นะครับ ดู ติดแงกอยู่เงี้ยกี่ เป็นชั่วโมงชั่วโมงมันก็ไม่ไหว นะครับ ใครทำทางก็ เอาดูหน่อย แล้วก็มาเปิดให้ทางรถมันเข้ามาชนเข้ามาเบียดเข้าหากันอย่างเงี้ย นะครับดู ดู ไม่มีเจ้าหน้าที่มีแต่ไฟเนี่ยมันทำไมไม่ได้นะครับมันก็ไปติดรวมกระจุกกันอยู่ตรงเนี้ย คนก็ไม่มีมาโบกรถป้ายมันก็มีแต่ลูกศร ระยะทางแค่จากตรงเนี้ยแค่อันเดียวเนี่ยส่งให้รถติดมหาศาลเลยเนี่ยนะครับดู ไองานซ่อมทางไหลทางอะไรเนี่ยไอใช้ทางเบี่ยงเนี่ย เนี่ยเนี่ย ไอ้ตรงก็ เลยโคกกวดจะถึงโคกกวดเนี่ยครับ ใช้เวลาตรงนี้เป็นชั่วโมงเลยอ้าวใครดูแลแก้ไขยังไงก็ มาดูแลหน่อยเด้อรู้สึกว่าเนี่ยแขวง ทางหลวงนครราชสีมาที่สองเนี่ย ทำอะไรอยู่เนี่ยอึดอัดมากเป็นชั่วโมงรถติด